ความรู้ดี ฝีมือเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม นี่คือปรัชญาของวิทยาลัยการอาชีพนครนายก วิทยาลัยที่มุ่งผลิตและพัฒนากำลังคน ให้มีคุณธรรมจริยธรรม และมีคุณภาพการศึกษาที่ดี อีกทั้งยังส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษา ได้พัฒนาตนเองให้มีความรู้ที่ทันสมัย และทันต่อเทคโนโลยี เพื่อให้สอดคล้องต่อความต้องการของสถานประกอบการ โดยมีระบบการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ และมีความหลากหลาย ซึ่งได้เน้นให้มีการฝึกปฏิบัติจริง และมีการประเมินผลตามสภาพจริง รวมถึงจัดสภาพแวดล้อม และสิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นหลัก ปัจจุบัน วิทยาลัยการอาชีพนครนายก ได้มีการพัฒนาหลักสูตรให้เหมาะสมกับผู้เรียน และจัดทำหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน โดยเปิดสอนในหลากหลายสาขาวิชา ทั้งในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ระบบเทียบโอนประสบการณ์ ซึ่งมีทั้งหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส หลักสูตรระดับมัธยมศึกษาแก่นวิชาชีพ ม.ต้น และหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น และด้วยความพร้อมของหลักสูตรการเรียนการสอน ทั้งหมดนี้จึงทำให้วิทยาลัยการอาชีพนครนายก สามารถผลิตและพัฒนาบุคลากรให้มีศักยภาพ สามารถสร้างสรรค์ผลงานที่น่าภาคภูมิใจออกสู่สังคมอย่างมากมาย วิทยาลัยการอาชีพนครนายก มีการจัดทำแผนการสอนแบบบูรณาการ และยังได้มีการจัดกิจกรรมร่วมกับชุมชนมากมาย เพื่อให้ผู้เรียนมีการพัฒนาความรู้ในทักษะพื้นฐาน ทักษะในการปฏิบัติงาน และสามารถพัฒนาตนเองในวิชาชีพ ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เรียนอาชีวะดี เรียนฟรี 15 ปี ระหว่างเรียนมีเงินใช้ จบแล้วมีงานทำ